คู่มืออธิษฐานและอดอาหาร 40 วันเพื่อประเทศไทย โดยเครือข่ายอธิษฐานอวยพรประเทศไทย ร่วมกับกปท.และกปภ.ส่งพระพรจากรุ่นสู่รุ่น 40 วันอธิษฐานแห่งชาติ Pray for Thailand Podcast
วันที่ 12 ตุลาคม คริสตศักราช 2023 ในหัวข้อ คุณออกกำลังกายฝ่ายวิญญาณบ้างหรือไม่ ข้อพระคัมภีร์สำหรับการท่องจำใน 1 ทิโมธีบทที่ 4 ข้อที่ 8 เพราะถ้าการฝึกทางกายมีประโยชน์อยู่บ้าง ทางพระเจ้าก็มีประโยชน์ทุกด้าน และมีพระสัญญาสำหรับชีวิตปัจจุบันและอนาคต 1 โครินธ์บทที่ 9 ข้อที่ 27 แต่ข้าพเจ้าทุบตีร่างกายและควบคุมมันไว้ เพราะเกรงว่าเมื่อข้าพเจ้าประกาศข่าวประเสริฐแก่คนอื่นแล้ว ตนเองกลับเป็นคนที่ใช้การไม่ได้ 1 พงศาวดารบทที่ 29 ข้อที่ 26 ถึง 28 ดาวิดบุตรเจสซีครอบครองเหนืออิสราเอลทั้งปวง เวลาที่พระองค์ทรงครองราชย์เหนืออิสราเอลนั้นเป็น 40 ปี พระองค์ทรงครองราชย์ในเฮโบรน 7 ปี และในเยรูซาเล็ม 33 ปี แล้วพระองค์สิ้นพระชนม์เมื่อทรงชราและแก่ง่อมมาก ทั้งทรงมั่นคงและมีพระเกียรติ และซาโลมอน พระราชโอรสของพระองค์ทรงครองราชย์แทนพระองค์ คนปกติทุกคนต้องการมีสุขภาพดี ประสบความสำเร็จ และมีอายุยืนยาว เราจึงเห็นคนจำนวนมากเอาใจใส่ในเรื่องการออกกำลังกายเพื่อรักษาสุขภาพให้แข็งแรง และยืดอายุของระบบต่างๆในร่างกาย พระคริสตธรรมคัมภีร์ได้กล่าวถึงกษัตริย์ผู้หนึ่ง ซึ่งมีสุขภาพแข็งแรงและมีอายุยืนยาว จนประสบความสำเร็จในการสถาปนาอาณาจักรอิสราเอลอย่างยิ่งใหญ่เกรียงไกร ใน 1 พงศาวดารบทที่ 29 ข้อที่ 26 ถึง 28 ดาวิดบุตรเจสซี ครอบครองเหนืออิสราเอลทั้งปวง เวลาที่พระองค์ทรงครองราชย์เหนืออิสราเอลนั้นเป็น 40 ปี พระองค์ทรงครองราชย์ในเฮโบรน 7 ปี และในเยรูซาเล็ม 33 ปี แล้วพระองค์สิ้นพระชนม์เมื่อทรงชราและแก่ง่อมมาก ทั้งทรงมั่นคงและมีพระเกียรติ ประเทศไทยของเราก็เคยมีพระมหากษัตริย์ที่ปกครองแผ่นดินมาเป็นเวลายาวนาน คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระองค์ทรงครองราชย์ยาวนาน 70 ปี อีกทั้งพระนางอลิซาเบธที่ 2 แห่งสหราชอาณาจักร ก็ทรงครองราชย์ยาวนานถึง 70 ปีครึ่ง ทั้งสองพระองค์ทรงเป็นที่เคารพรักของพสกนิกรทั่วราชอาณาจักร องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสัญญาว่าจะทรงประทานสุขภาพที่ดีและความเจริญมั่งคั่ง อีกทั้งชื่อเสียงที่ดีให้เป็นมรดกแก่ลูกของพระองค์ อันที่จริง ชีวิตฝ่ายวิญญาณที่แข็งแรงย่อมนำไปสู่สุขภาพกายและสุขภาพจิตที่แข็งแรงด้วย 1 ทิโมธีบทที่ 4 ข้อที่ 8 เพราะถ้าการฝึกทางกายมีประโยชน์อยู่บ้าง ทางพระเจ้าก็มีประโยชน์ทุกด้าน เพราะมีพระสัญญาสำหรับชีวิตปัจจุบันและอนาคต องค์ประกอบ3ส่วนในชีวิตของมนุษย์ คือ วิญญาณ จิตใจ และร่างกาย 1 เทสะโลนิกาบทที่ 5 ข้อที่ 23 ขอให้พระเจ้าแห่งสันติสุขทรงชำระท่านทั้งหลายให้เป็นคนบริสุทธิ์หมดจด และทรงรักษาทั้งวิญญาณ จิตใจ และร่างกายของท่านไว้ให้ปราศจากการติเตียน จนถึงวันที่พระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราจะเสด็จมา เราหมั่นดูแลรักษาร่างกายอย่างมากด้วยอาหารที่มีคุณค่า การออกกำลังกาย การพักผ่อนที่เพียงพอ เพื่อให้ร่างกายแข็งแรง เมื่อจิตใจและความคิดอยู่ใต้เงื่อนไขที่กดดันและเจ็บปวด ก็จะก่อให้เกิดความผิดปกติทางจิตประสาท ท่านทราบหรือไม่ว่า วิญญาณของท่านมีพลังมากกว่าทุกๆส่วนประกอบในร่างกาย เราจึงต้องดูแลเอาใจใส่จิตวิญญาณของเราให้มากเป็นพิเศษ เพื่อเราจะสามารถทำงานตามพระประสงค์ของพระเจ้าตั้งแต่วัยเยาว์จนถึงวัยแก่ชรา และในที่สุดเมื่อประชากรของพระเจ้าจากโลกนี้ไป ก็จะเหลือแต่วิญญาณของเราที่จะเดินทางต่อไปในชีวิตนิรันดร์ ส่วนร่างกายก็กลับกลายเป็นดิน จิตใจและความคิดก็จะอยู่ภายใต้การควบคุมของวิญญาณต่อไป อับราฮัมมีสุขภาพดีมากๆ ขณะที่ท่านมีอายุ 100 ปี ก็ยังสามารถให้กำเนิดบุตร2คน โมเสสหนีออกจากอียิปต์และไปอาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดารมีเดียน จนท่านอายุ 80 ปี แต่พระเจ้าก็ยังทรงเรียกใช้ท่านให้ไปปลดปล่อยชนชาติอิสราเอลให้พ้นจากการเป็นทาสในอียิปต์ ดาวิดเมื่ออายุยังน้อย ก็สามารถต่อสู้กับสิงโต หมี และล้มทหารรูปร่างเหมือนยักษ์ของฟิลิสเตียจนได้ชัยชนะ เอลียาสามารถวิ่งลงจากภูเขาคาเมล และตามรถม้าของกษัตริย์อาหับที่ล่วงหน้าไปก่อนนานแล้ว อายุจึงไม่ใช่ปัญหาของเหล่าผู้รับใช้ของพระเจ้า พวกเขาจะฟิตมากๆทั้งร่างกายและจิตวิญญาณ การฝึกฝนวินัยฝ่ายวิญญาณ คือการออกกำลังกายฝ่ายวิญญาณของเรา 1 โครินธ์บทที่ 9 ข้อที่ 27 แต่ข้าพเจ้าทุบตีร่างกายและควบคุมมันไว้ เพราะเกรงว่าเมื่อข้าพเจ้าประกาศข่าวประเสริฐแก่คนอื่นแล้ว ตัวเองกลับเป็นคนที่ใช้การไม่ได้ ดาเนียลบทที่ 11 ข้อที่ 32 เขาจะใช้เล่ห์กลล่อลวงผู้ละเมิดพันธสัญญา แต่บรรดาประชาชนที่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าของตนจะยืนหยัดต่อสู้ ให้เราอธิษฐานต่อพระเจ้าด้วยกัน ข้อแรก ขอพระเจ้าทรงประทานจิตวิญญาณและร่างกายที่แข็งแรงแก่ข้าพระองค์ ที่จะยืนหยัดต่อสู้เพื่อพระประสงค์ของพระเจ้าจะสำเร็จในประเทศไทย ข้อ 2 อธิษฐานเผื่อจังหวัดชัยนาท ชาวชัยนาทจะได้รับการปลดปล่อยจากพันธนาการสู่ความรอด และความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในพระกายพระคริสต์ ข้อ 3 อธิษฐานเผื่อจังหวัดสกลนคร คริสตจักรที่ยังไม่ได้เข้าร่วมในกปจ.ให้รับการฟื้นฟูความสัมพันธ์ที่สดใหม่กับพระเจ้าทุกวัน ขอให้ชีวิตรับการเปลี่ยนแปลงเหมือนพระเจ้า ผ่านความสัมพันธ์กับพระเจ้ามากยิ่งขึ้น ขอพระเจ้ารักษาใจมีความสัมพันธ์สนิทกับพระเจ้าทุกวัน เพื่อชีวิตจะเป็นพรต่อตนเอง ครอบครัวและคนอื่นๆ เพื่อความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการร่วมมือกันในทุกด้าน โดยไม่ถือพวกถือคณะ เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าร่วมกัน ข้อ 4 อธิษฐานเผื่อแผนงานต่างๆของกปจ.สกลนคร ที่ผู้รับใช้พระเจ้าทุกท่านจะร่วมทำงาน โดยตระหนักถึงพระประสงค์ของพระเจ้าที่เรียกมาเพื่อร่วมรับใช้พระเจ้าให้เกิดผลร่วมกัน เพื่อประกาศพระนามของพระเจ้าในทุกพื้นที่ของจังหวัดสกลนคร สุดท้ายนี้ หากพี่น้องมีพระพรแบ่งปัน สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างนี้ เพื่อเป็นพระพรร่วมกัน ขอเชิญชวนพี่น้องกดถูกใจ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อให้เนื้อหาทั้งสิ้นนี้ปรากฏแก่พี่น้องทุกท่าน สำหรับวันนี้ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่าน